ลูกากูแล้วก็โรม่าเนี่ยอาจจะแยกทางกันนะครับผมเมื่อสิ้นฤดูกาลนี้ตามสัญญาที่กำหนดไว้เนี่ยเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับผมเขาบอกลูกากูเนี่ยจะกลับมาที่เชลซีนะเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยอนาคตของเขาเนี่ยจะถูกกำหนดอีกทีหนึ่งนะครับผมทีนี้เนี่ย The Friedkin Group นะครับผมที่เป็นเจ้าของของโรม่าเนี่ยก็รู้คำตอบอยู่แล้วนะว่ารู้คำของเชลซีรู้ราคาอยู่แล้วนะว่าเชลซีเนี่ยวางราคาของลูกากูไว้ที่เท่าไหร่แต่แทบจะไม่สามารถทำตามได้เลยนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าสมมุติว่า เดรอสซี่นะครับผมโค้ชปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้นะการซื้อลูกากูเนี่ยอาจจะยากขึ้นนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับผมแต่การที่จะไม่ซื้อเลยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะมันอาจจะกลายเป็น option ก็ได้นะครับผมสำหรับกองหน้าวัย31 ปีนะลองสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าโรม่าเนี่ย มีการยื่นแทมมี่นะครับผมเพื่อจะให้กลับมาที่ลอนดอนเนี่ยข้อเสนอเนี่ยยังคุยยังวางอยู่บนโต๊ะนะเขาบอกว่าความรู้สึกจะมีการถูกตัดสินใจจากสไตล์ของแฟรงกินนะครับผมก็อาจจะต้องรอไปช่วงเดือนประมาณมิถุนากรกฎาอะไรอย่างเงี้ยรอดูก่อนความชัดเจนของด้านการเงินแล้วก็เทคนิคในการพูด